ของฝากจาก FC ใจบอกเลยว่าคนนี้เซอร์ไพรส์มากสุดเพราะนางไม่เคยบอกเลยว่านางจะส่งของมาให้เมื่อของนะคะมาถึงที่บ้านแม่โบนะคะแม่โบก็งงเลยค่ะ นี่ก็คือรีบโทรไปนะคะยังที่อยู่เบอร์โทรนะคะ ที่เขาให้มาแต่ท่านก็ไม่รับสายนะคะ นี่ก็ยิ่งแบบฉันไม่ได้สั่งของมาได้ยังไงก่อนนะคะจนช่วงเย็นนะคะ ติดต่อไปหาท่านอีกรอบนะคะ ก็ฮัลโหลสวัสดีค่ะแม่โบจากเพจแม่โบนะคะนะคะ ปลายสายนะคะก็คือเป็นเสียงคุณยายกับคุณตานั่นเองค่ะ หนูก็บอกไปว่าเออไม่แน่ใจว่าส่งของผิดไหมคะหนูไม่ได้สั่งค่ะ คุณยายก็บอกว่าไม่ผิดจ้าไม่ผิด
ลูกสาวยายเป็น FC แม่โบเป็นพยาบาลเหมือนกันนะคะ บอกว่าให้ส่งของให้กับแม่โบหน่อย
เราก็เลยถามกลับไปว่าใช่แม่ที่ใช้ชื่อ Facebook ว่าทุลาลักษ์ไหมคะคุณยาย คุณยายก็บอกว่าอ้าวใช่เลยใช่เลยโอ้ยคุณแม่ทุลาลักษ์ไม่เห็นจะต้องลำบากส่งมาให้กันเลย เมื่อแม่ทุลาลักษ์คุณตาแล้วก็คุณยายนะคะ อุตส่าห์ส่งของมาให้แม่โบได้ทานนะคะ แม่โบก็จะบรรจงตั้งใจกินนะคะเนาะเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะเอาแบบจุกๆแบบสับไปเลยค่ะ บอกเลยว่า อร่อยสมคำล่ำลือนะคะ ของฝากจากทางใต้ค่ะ ขอบคุณคุณแม่ทุลาลาคุณตาแล้วก็คุณยายมากๆเลยนะคะ ที่เอ็นดูแม่โบขอให้คุณแม่คุณตาคุณยายนะคะ สุขภาพแข็งแรงมีความสุขตลอดไปค่ะ